โยม ประวิติ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับผมภาวนามาหลายปี วันละสี่สิบห้านาที แต่ก็ยังเป็นตุ่มรั่วอยู่กราบขอคำแนะนำครับอ้าวก็รู้ตัวอยู่นี่ <laughs> ตุ่มรั่วเนี่ยครูบาอาจารย์ท่าน ใช้แทน คนที่หลงโลกนะ หลงโลก ขณะที่หลงโลกก็ลืมภาวนาและ คำว่าตุ่มรั่วเนี่ย ถ้ารั่วเล็กๆรู้อยู่แล้วค่อยอุด หรือว่า จุดรั่วมันเล็กแต่น้ำที่เติมลงไปมันเยอะ ก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ตรงนี้สำคัญตรงที่ว่า รั่วก็รูเบ้อเร่อเลย แล้วก็ น้ำที่เติมลงไป ปริมาณน้อยกว่าปริมาณน้ำที่ไหลออกจากรูรั่วอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ แล้วก็ รูรั่วนั้น ต้องดูว่ามันรั่วระดับไหน ถ้ารั่วระดับล่างเนี่ย น้ำหมดนะ ถ้ารั่วตรงกลางกลางยังพอมีน้ำบ้าง ถ้ารั่วระดับ ใกล้ๆปาก ปากตุ่มเนี่ย ก็ เหลือเหลือน้ำเยอะหน่อยนะ นึกภาพออกไหม หมายความว่า มันรั่วในระดับผิดศีลไหม ถ้ารั่วระดับผิดศีลก็เหมือนรั่วระดับ ใกล้ก้นโอ่งใกล้ก้นตุ่ม น้ำ ไหลออกหมด มันก็ ก็ต้องระวังว่าอย่าให้รั่วระดับผิดศีล ถ้ารั่วระดับแค่ว่าจิตไม่เป็นสมาธิ หรือ ไม่มีความเพียร อะไรประมาณนี้นะมันก็ยังมีศีลอยู่ก็ยังมันเรียกว่ามีพื้นฐานอยู่บ้าง ก็เหลืออยู่แค่ว่าเราจะ ทำ ทำการภาวนาให้มันเป็นกิจวัตรให้ได้รับผิดชอบ รับผิดชอบชีวิตตัวเอง วางเวลา ตารางเวลาของชีวิต กำหนดเวลาของชีวิตให้ ให้ได้มาตรฐานนะ ให้มีการภาวนาในรูปแบบทุกวัน ทุกวันนะ ส่วนในชีวิตประจำวัน คอยรู้ทัน ความรั่ว <laughs> ที่เกิดขึ้น รั่วนะห้ามไม่ได้แต่รั่วแล้วรู้ ตอนรั่วแล้วรู้รอยรั่วก็จะได้รับการอุดนะ พร้อมกันนั้นถ้าเปรียบเป็นน้ำไหลออกกับน้ำไหลเข้าตอนรั่วก็น้ำไหลออกตอนรู้คือน้ำไหลเข้า ก็ต้องมีรู้บ่อยๆรู้แล้ว ไม่ต้องไปตามแก้ เพราะรู้นั่นแก้เรียบร้อยแล้ว เหมือนว่ารู้แล้วว่าเมื่อกี้รั่วแล้วนะยังไม่ต้องไม่ต้องไปร้อนใจ ไม่ต้องร้อนใจว่าเมื่อกี้รั่ว เพราะถ้าร้อนใจ ไอ้ความร้อนใจ เป็นรั่วอีกอีกรูหนึ่ง ก็แค่รู้ ถ้าร้อนใจก็รู้ซ้ำไป แล้วก็ ไม่ต้อง ไม่ต้องตามแก้ไข อีกประการหนึ่งนะของคนที่ มี มีเวลารั่วเยอะเนี่ยนะ มักจะอ้างเหตุผล ระวังว่าเหตุผลที่ เรานำมาอ้างเนี่ยมันมักจะเข้าข้างกิเลสนะก็ต้อง คอยระวัง เหตุผลที่ ดูฟังขึ้น ส่วนใหญ่ก็คือ คำ คำให้การของเราเนี่ย มักจะฟังไม่ได้ และที่ ร้ายมากเลยคือเราให้การและเราตัดสินเองว่าใช้ได้ อย่าเพิ่งไปเชื่อมัน ก็ ถ้าเรามีเครื่องอยู่นะ ในชีวิตประจำวันก็จะทำให้ความรั่ว ที่มีอยู่เนี่ย ไม่รั่วนาน รั่วแล้วรู้รั่วแล้วรู้เลยนะก็ได้ ได้น้ำเติมเข้าไป บ่อยๆรั่วแล้วรู้เนี่ย ไอ้ตอนรู้เนี่ยน้ำเข้ามากกว่าน้ำออก ตอนรั่วก็รั่วไปนะแต่ตอนรู้เนี่ยได้น้ำเข้าเยอะนะ แต่อย่ารั่วนานถ้ารั่วนานก็มันก็ออกเยอะเหมือนกัน นั้นก็มีสองส่วนนะคือแบ่งเวลาในชีวิต แต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ให้ภาวนาในรูปแบบทุกวัน ส่วนนอกรูปแบบก็คือในชีวิตประจำวัน ให้รู้สึกตัวบ่อยๆโดยที่มีที่อยู่ของใจเอาไว้ ที่อยู่ที่อยู่ได้ตลอดทั้งวันก็คือร่างกายที่เคลื่อนไหว ร่างกายที่เคลื่อนไหวเนี่ยใช้ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้งานที่ทำ เป็นเครื่องอยู่ บางทีเนี่ยทำงานอะไรอยู่ก็เอางานนั่นแหละเป็นเครื่องอยู่ เอางานเป็นกรรมฐาน ตอนที่หงุดหงิด มีคนมารบกวนสมาธิ ไอ้ตอนหงุดหงิดไม่ใช่งาน ก็รู้ทันหงุดหงิดแล้วก็ทำงานต่อ ทำงานอยู่มีคนมาชมปลื้มอ้าวปลื้มไม่ใช่งาน รู้ทันความปลื้มแล้วก็ทำงานต่อ นึกออกไหม ทำงานอยู่แล้วก็คิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะออกไปซื้ออะไรดี เย็นนี้จะกินอะไรดีอ้าวฟุ้งซ่านรู้ทัน พอเข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าทำงานทางโลกแล้วก็จะภาวนาไม่ได้ เอางานทางโลกนั่นแหละ เป็น เป็นอารมณ์กรรมฐานเป็นอารมณ์สมถะคือเป็นที่อยู่ของจิตไปเลย ทำงานไป ถ้ามันไม่คิดเรื่องงานคือฟุ้งซ่านคือหลง ก็ทำงานรู้ทันความหลงแล้วทำงานต่อ อย่างเงี้ยได้นะ คุยกับลูกค้า ลูกค้าเรื่องมาก เราก็หงุดหงิดนะหงุดหงิดไม่ใช่งาน <laughs> รู้ทัน รู้ทันความหงุดหงิดแล้วก็คุยต่อ ประมาณนี้นะ ไม่ใช่ว่า เอาความคิดเป็นใหญ่ แต่ดูที่ว่าเรา เราคิดอะไรนอกเรื่องหรือเปล่าเรื่องงานเนี่ยนะ ก็ จะทำให้ ตุ่มที่รั่วนะกลายเป็น รั่วแล้วก็อุดแล้วก็รั่วแล้วก็อุด <laughs> รั่วแล้วรู้รั่วแล้วรู้มันจะมีรู้ขึ้นมาทีๆตัวรู้ทีๆนี่แหละนะ จะเป็นประโยชน์ กับการภาวนานะ ที่ควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือเวลา มันรั่วนานนะ เวลารั่วนานแล้วพอรู้เนี่ยนะ เราจะ เราจะเร่งภาวนาเกินไป รู้สึกว่ามันรั่วไปแล้วนะก็ทำชดเชย ทำชดเชยก็ทำชดเชยอย่างมากเลยคือเพ่ง <laughs> อันนี้มันจะกลายเป็น แกว่ง ที่รั่วมากก็คือเผลอนานเผลอเผลอมาก พอคิดจะทำก็เพ่งมากอย่างเงี้ยนะพอเพ่งมากพอเผลอก็เผลอไปไกลมันก็เป็น ส่งส่งกำลังให้กันและกัน ไอ้ตัวรู้ที่พอดีพอดีก็จะเกิดขึ้นยาก ทีนี้เวลารั่วเนี่ยรั่วเบาๆ <laughs> รั่วได้รั่วไปนิดนึงแล้วก็รู้ทัน เพ่งไปนิดนึงแล้วก็รู้ทันประมาณนี้ตอนเพ่งก็คือไม่อยากรั่วแล้วก็เลย พยายามจะไม่ให้รั่วไอ้ตอนพยายามไม่ให้รั่วมักจะเพ่ง ให้รั่วแล้วรู้ หลงแล้วรู้นั่นเอง ตอนพยายามไม่ให้หลงมันจะกลายเป็นเพ่ง หรือตอนพยายามไม่ให้รั่วก็เพ่ง รั่วแล้วรู้ ไอ้ตอนเพ่งแล้วรู้เนี่ยนะ <laughs> เพ่งแล้วรู้เนี่ยยากกว่าเอารั่วแล้วรู้เนี่ยง่ายนะ ประมาณอย่างนี้เอาเอาอย่างนี้ก่อน